น้ำ น้ำฮะก็ไปซื้อมาเสาหลังเพิ่นลืม ลืมซื้อน้ำว่าซั่นโอ้ยลุงเอ้ยคือบ่ใส่ถาดจับเจือ
สิบแปดแม่นบ่วะ สามหกสิบแปด
อืม
เลขที่เคสมาออกอยู่หกโมง
เคยเลขที่เก็บนา
พันค่ะ
สร้างบ่ได้จะว่าไปซื้ออัน
ก็ยังว่าขั้นตายกัน
มันแนวนี้แหละ ถ้าบ่ซื้อแล้วมัน
สร้าง สร้างไปซื้ออันเลขเล่าไปออกค่ะ
เส้นเส้นเส้น
โอ้ย
คนผู้งาม
มันอยู่ในกองทราย ว่าอยู่ในกองทรายมันเจือเพื่อตามเพื่อน ตามหมอสอง หนักเจ้าเออหนักเจ้าจะสองมันอยู่ตัว
แขกคนก็ทยอยมา แกงเขียวหวาน ข้าวเจ้าละอาหารไทยนำ เลี้ยงเฟอนำ
เอามาเติมอีกแล้วบอล ไปวงนะลุงคนร้ายเบิ่งมาลุง
นางมึงไปเบิ่งเครื่องเติมก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตัวใดมันเบิดแล้วเอามาเติม
บ่บ่มักโตหนัก
เขามามักโตมากินอยู่เงื่อนไป มันเกะกามือ ไปนั่งที่ผู้เฮือนแม่เมาก็ได้
ตัดก่อนนะ เอาคอตัดก่อนนะ
ทักทาย เอฟ ซี ป้าผู้อยู่หนากระทะหนาเต้านี่มื้อนี่มึงอยา เพราะว่าอากาศร้อนมื้อนี่ ทักทายสบายดีอันนี้บรรยากาศอยู่เฮือนครัวเด้อ ผู้บริการอาหารนี่ก็ถือว่าสุดยอดสุดสายผล ปื้ย บริการข้าวน้ำอาหาร ก๋วยเตี๋ยวตำมะคุงนะ ลาบซีนทอดปลา
เอามาจอกคำจัดแล้วให้เขาเอาใหม่ ไปใส่ไม้ไปใส่ไม้
สายสาย
ไปต้องงั้น
คนเขากำลังเคลียร์พื้นที่ ปุ้ยงานสร้างงานสร้าง เออ เออ งานช้าง
คอยแน่
เบิดละหม้อหนึ่งบ่เฮ้ยแกงเขียวหวานน่ะ อ่ะฝีมือสาวหลัง
เอาน้ำตาลมาแล้วด้วย ทั้งเจ้าก่อนเลย น้ำตาลได้มามีบ่นะฮะด้วย
เอาหม้อเฟ้อขึ้นตั้ง
เอาไป
ตั้งหม้อ
หายเลยเว้ย
เอาเอาเมียดอย่าแว่คนหน่อยนะเอาเมียด
อันเรามาล่างให้สำนีกับพ่อแห้งเลย
ไป
นั่นนี่นั่นนี่คอย
บ่ห่วยเอิ้นร้านได้มาล่างนะจุ่มน้องเนตรผู้เด้อ เอิ้นร้านเด้อ ใส่เขาใส่เขาผู้น้อยนะเด้อ
อะไร ฮะ พักไปทางไหนอัน
เจ้บ่เฮ้ยล่างถ้วยน่ะ <laughs> เจ้ล่างถ้วย เจ้น้อยกับเจ้ไก่บ่ โอ้เจ้น้อยกับเจ้ไก่ล่างถ้วย
เบอร์ไปนะ โอ้ยมันคือสาวมาทานยังคือสาว
ตักไว้ให้
ขนาดแล้วแล้วก็นี่มาแกง
สันแหน่
ฉันก็จะตัก
แกงเขียวหวาน
ไปเข้าตู้ ไปเข้าตู้กับข้าวให้สันแหน่เด้อ
จ้า
เดี๋ยวว่างๆจะมากิน
โอเคจ้า
เดี๋ยวเองว่างเองจะสิมากินเฮ้ย เออ ใส่ให้ผู้จ่อก่อนเออ
เทแล้วน้ำเยอะแล้วจะทำไมเยอะแยะ
เอา เอาอีกตอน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 
เอ้ยคือบ่ตักตักแล้วให้อันถวยเขาเจ้าพาย่อคนน่ะตักให้แน่
เออ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆเด้อบ่ต้องฟ้าวปานใด
พอมันห่อนแล้วมันต้องใจเย็น
มันฮ้อน มันสิตำกัน มื้อแรกนี่มีลำวงใด
ระวงใส่อีก
ลำบงมาแต่ใส่
มาแต่สวรรค์เขตพุ่นน่ะ แม่นสิมาไกล
ลุงท้าผ้าม่วนบ่
เออ
ลุงท้าผ้าม่วนบ่
ผู้ช่วยก็มาแต่ปากสั้นผู้น่ะผู้ งานนี่มันพิเศษกันยังวะ ป้าก็มาแต่เขื่อนน้ำงืมผู้
เดี๋ยวนำเทินเด้เฮ้ย
เขื่อนน้ำเทินผู้น่ะ
นั่งนั่ง
อุ้ย
อันนี้เก็บให้ป้าเมาเนี่ยตัวนี้
พูด
ป้ามา ป้ามาห่อเลย
คันว่าลูกศอกลูกชิ้นอีหยังนี่ก็มาแต่มุกดาหารผู้มันมาไกลทั้งหมดเลย โอ้ยมาแต่ไทยผู้ เฮ้ยเอ็งบอก <laughs> เฮ้ยเอ็งบอกให้โตไปเก็บให้เองเฮ้ย
ไปเลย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 
ป้ากับป้าเทินสอง
ตักให้แน่
โตห้าวกกเสานี่ป้าก็ได้
แบงกับพี่เจ้าน้ำเฮา
อ่ามันพิเศษมันพิเศษ มันพิเศษทั้งเบิด คนจัดอาหารกะ เป็นที่เป็นทางตอนนี้มามั่วอยู่ทางเฮือนครัวนี่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่านั่งนั่งนั่งเบิ่งแขกทางหนา ตอนนี้มามาเบิ่งทางครัวว่าเป็นจังใด เฮ้ยเพิ่นสิงัดเลยนี่เนาะ เพิ่นสิเตรียมงัดและสาวเอื้อย
ตายมันเย็น
มันเหาะนู่น อืม อืม ผู้จัดพักกันระเบียบเพียบห้อยจบจบงามๆคือคนแท้นอพักกระเด้าเบิดละบ่
แล้วพักอันนี้ก็เบิดแล้วได้เอ้ย
เออ อืม
เบิดทุกพักเลย
เบิดสุพักละบ่ เบิ่ง เฮากะ ฮะ เฮากะเอากะหล่ำตีมาเป็นปนอีก กะหล่ำปีมีอยู่นั่ง มามามา บ่เพนอยู่เพื่อนมาทงกะหล่ำเฮาอยู่นะหาเบิดแล้วแต่มือผู้ เอาขั้นชมละบ่ เออเออเออ อย่าดอกซะเฮ้ย บรรยากาศคึกคักขนาดนั้นอยู่เฮือนครัวนี่เนาะ แตกอยู่โคบโคบอะเบิ่งเฮือนครัวแล้วเฮาก็สิไปเบิ่งผู้จัดผ้าเพน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้วบ่
แม่น
เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าไปไปเบิ่ง เพิ่นว่าเรียบร้อยแล้ว อ้าวเฮาก็สิมาเบิ่งทั้งอัน ผู้จัดผ้าขาวผ้าป่าให้ครูบาอาจารย์
สบายดี
ปื้ยมีแต่ผู้หน้าองตรงเองเต่งอยู่เนาะชู
เรียบร้อย
มีแต่ผู้จบผู้งาม
แต่คนสมบูรณ์
อืม
มีแต่คนสมบูรณ์ได้อยู่ในใด
มีหลายอย่าง
คือบ่แลบซะนี่
แมงวันบ่ตอมดอก
บ่ต้อมกะแลบมันแห้ง
มันเหี่ยวคือห้ามผู้เฒ่านี่แม่
เอ้า อีนางอีนางมันว่าไปเลยนะ
มันเหี่ยว
เฮาว่าบ่แลบแล้วพักมันยุบ
มันบ่อยู่
บ่อยู่เออมันเป็นพลาสติกอ๋อ
มันเหี่ยวคือห้ามผู้เฒ่านี่
อืม โอ้ยซ้ำมาเว้าแนวนั้นเว้าบ่จบเว้าบ่งาม
เขาเจ้าพาว่าวเขา
บ่จบเว้าบ่งามเลย
เขาพาว่า
อันนี้เป็นผ้าอันครูบาอาจารย์เฮาเด้อ เบิ่งมีหยังแหน่เบิ่งใกล้ๆเนาะป้าเมานี่เว้าอยู่แว่งๆพะจิว่า หนึ่งทอดปลาสองลาบซีนสามสมเฮ็ดสี่ลอดช่อง ห้าขนมสั้น เออขนมวุ้นแกงเขียวหวาน ข้าวสวย มาเพีย
ทอดปลา
แล้วก็ผลไม้ครบ นะครบครบ
นับเฮาบ่ครบซะหอดแต่หาระเบิดเนาะ
น้ำดื่ม
มีจักอัน
อยากไม่นับเลย
เขามีได้หาคือว่าเนาะ
อ้าวนี่นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แมงซ่อนนำ
อืมแมงซอนก็มี
ใหญ่ใครเห็นเบิดเหรอ
แมงซอนก็มีนะ บ้างก็ครบแล้วบ่ครบแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยพระขาวเพื่อนเฮ้ย
บาดนี้เฮาสิพาไปเบิ่งทางในเด้อ ในใส
ติ๊บข่าวได้
อ่ากะใน
ข้าวอยู่
อ่าบรรยากาศทางใน ทางในใสว่าซั่นในทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ อ่ะ มาเบิ่งให้ทั่วให้ถึง เพื่อแตกออก โอ้ ทางในนี่ก็ ครูบาอาจารย์มาแล้ว
ลาย
ส่งต่อก็ได้มา
ส่งต่อส่งต่อ ส่งต่ออย่ามา
อย่างงวกเด้อแม่เขียวมันสิตำพระโตเขา
เสียงดัง
เสียงดังเลยสามคนหนึ่ง เอ้า
ส่งต่ออย่ามาอย่ามา
เจ้าอย่ามาได้เลยส่งต่อบัดอึ้งแน่มารีบๆเขาในเขามาเลย
ทางนี้ก็ ครูบาอาจารย์ มาครบแล้วติ มาครบเบิดแล้วบ่ โอ้มาครบเบิดแหละ กองบุญนี่ เห็นแล้วเนาะมื้อเช้านี่แอดเบิ่งภาพเพิ่มเติมอยู่ทางใน บรรยากาศตอนเที่ยงนะ คลิปนี้ก็พาเบิ่งสนิก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าเมาในเด้อพี่น้องเด้อ สาธุโมทนาบุญนำทุกท่านทุกคนเนาะผู้สละ กำลังเหือแห้งมาซอยเวียกซอยงานเต็มอยู่ทึนทึนพี่น้องป่องปลายเบิ่งแล้วก็ชื่นใจเนาะ พอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย